ขอให้อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปเจอในในบทเรียนในหนังสือต่างๆ เนี่ย เราจะเจอพวกนี้บ่อยมาก มาดูก่อนเลยคำในแนวนอนนะคะ สังเกตนะคะ ลูกทุกคำจะขึ้นต้นด้วย ch จำได้ไหมคะ ch ออกเสียงอะไรเอ่ย เชเชเออเชเชเชแบบปากยิ้มยิ้มเชนะคะ ออกเสียงนี้เช
เชอ
อ่านะเชอีเค chick
เชออีเคชี
เคเอเน can
เคเอเนเคน
chicken
ชิคเก้น
อ่า chicken chicken แปลว่าไก่นะคะ อ่ะ ต่อมา ch เชเช e k chip
เชอ อีเคชีพ
อ่า โอเค เชอ p shop
เชออเพอชอป
เชแอะเน chan นะคะ แล้วค่อยเป็นเธอใส่เข้าไปอีกทีก็จะเป็น chant นะคะเชแอะเน chan
เชอแอเนแชน
ใส่เธอก็จะเป็น chant
แชน
อ่าโอเค เชอน่ะเห็นเปล่า a a กับ e มาด้วยกันแต่ a อยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เลยเป็นเชอ s chess
เชส
เออมีมี
เช
e แต่ไม่ออกเสียง e เชอ s chess
เชอเอเชส
อ่าโอเค ทีนี้มันแบ่งออกเป็นสองพยางค์นะคะ พยางค์แรกกับพยางค์หลังนะคะ มันจะเป็นเสียงสั้นนะคะ ch เชแล้วก็ e cheese นะคะ cheese
เชออี
e cheese
ช
อ่า แล้วก็ a o cell a
อี
o cell
เซล
อ่า chisel
ชีเซล
อ่า ชี chisel นะคะมันแปลว่าโกงนะคะ chisel โกงอ่ะ มาดูนะคะ chicken
ชิคเก้น
ship
ชิพ
shop
ชอป
chant
แชท
chess
เชส
chisel
ชีเซล
อ่ะสองพยางค์เนอะอ่ะไหนลองอ่านให้ครูฟังค่ะ
ชิคเก้น
chicken
ชิพ
sheep
ชอป
อืม
แชท
chant ใส่เธออีกทีอีกนิดนึง chant
แชน
ch S
Chase.
อ่า เชอี she
She.
S E L cell
Serve.
Chisel
L.
อ่า S L cell chisel
Chisel.
อ่านะคะ chicken
Chicken.
chip
Sheep.
chop
Chop.
chant
Pan.
chase
Shed.
chisel
Chisel.
อ่า ทีนี้มาดูนะ ต่อมา ต่อมาก็คือคำที่ลงท้ายด้วย ng นะคะ เห็น ng มันเท่ากับเสียงเงององูเงอนะคะ เงององู เพราะฉะนั้นอันนี้พอเราเราประกอบกับตัว i ที่เป็นสระอิ มันก็เลยเป็นอิแล้วใส่เงอเข้าไปมันเลยเป็นอิงนะคะ อิงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเคออีเงอ king
เคออีเงอคิง
เอ่อหรือเคออิง king ก็ได้นะ แล้วแต่ถนัดนะเคออีเงอ king หรือเคออิง king ไปเลยก็ได้นะ อ่ะเซออีเงอ sing
เซออีเงอซิง
เงอ อ่าโอเค ตรงนี้คือเงอนะคะเวออีเงอ wing
เวออีเงอวิง
เซอีเงอ sing เซ
เดอะอีส
เงอ
เนอ
sing
ติง
อ่าโอเคเบอร์อีเงอ bring
เบอเรออีเงอริง
อ่า เดอีเงอ ding
เดออีเงอดิง
อ่าคำแรก king
คิง
sing
ซิง
wing
วิง
thing thing
ทิง
อ่า bring
บริง
ding
ดิน
อ่าโอเค อันไหนลองอ่านสิ
คิน
king king
ซิน วิง
อืม
ทิง
thing อ่าโอเค
บิง ดิง
อ่า chicken
ชิคเก้น ช
สระอะไร
ชีพ
sheep
ชอป เชด
chant chant
แชท
เอ่อ an นะอันนี้มัน an เชื่อ an chant นะคะ
Chess.
Chase.
Chase.
ชิ
Chisel.
อ่าโอเค อ่ะคำต่อมานะคะ รู้แล้วว่า ch คือเสียงเช ng คือเสียงเงออ่ะมาดูเสียงต่อไปก็คือนะคะ เสียง Q หรือ Q U อันนี้จริงๆเรารู้แล้วแหละว่ามันคือเสียงเสียงกวคอวอเสียงกวนะคะ เท่ากับเสียงกวอ่าคอวอกวเพราะฉะนั้นว in queen
คว อี เน ควีน
ว e t wit
คว อี เท ควิด
ว ins wins
ค ควิน
wins wins
ควีน
เออ ถ้าไม่มี ce มันจะเป็น queen queen นะคะ พอมันมี ce เติมเข้ามาจะเป็น wins wins อ่ะ อีกทีสิ
ควีนส์
อ่า โอเค วอ่า แต่อันนี้นะลูก อันนี้ต้องมันจะมีสองพยางค์ว I นะคะ white et คือ a กับเธอก็คือ at เพราะฉะนั้นมันจะเป็น quiet quiet curve
ควาย
เออ curve แล้วมันบวก i เข้าไป y y e กับ t มันคือ a แล้วบวกเธอเป็น h quiet นะคะ quiet แปลว่าเงียบนะคะ be quiet be quiet เงียบนะคะ อ่ะ อีกทีซิอะไรนะ quiet
ควาย
อ่ะ ต่อมา w s west
โค เอ
west
เท เวส
เออ west มันจะมี st อยู่ไหน west นะคะ
เ
อ่ะ w นะ o มากับ e o อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นออกเสียง o นะคะ w o t what
คว
what
โอเท ควอด
what อ่ะโอเคนะคะ อ่ะ อีกทีซิ w in queen
โค อี
in
เน ควีน
อ่า w it quit
คว อี เท ควิด
อ่ะ w i n queen
เค อี เน ควีน
แล้วใส่เสียงเซ ce มันจะเป็นซอโซ่ มันจะไม่เป็นเคอนะ ถ้ามันมี e ตามมา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเติมซอโซ่เข้าไปก็เป็น wins
ควีนส์
อ่า w i y a t h quiet
ควายเอ็ด
w i y
ควาย
a t h
เอเทอเอ็ด
quiet
ควายเอ็ด
อ่า w a st quest
เอสเทอเควส
อ่า w o t quote
เพอโอเทอควอต
อ่า queen
ควีน
quit
ควิด
wins
ควีน
quiet
ควาย
quest
เควส
quote
โคด
อ่าอ่ะอ่านอ่านลองอ่านเองสิคะพระราชินี
ควีน
เออคำนี้แปลว่าปิด
เควส
wait อ่า อันนี้นะคะ อ่านว่า wins wins
ควีน
อ่า โอเค เงียบ
ควายเอ็ด
อ่า อ่ะ อันนี้ เอ่อ quest หมายถึงคำถาม
ควีส
อ่า quest vote มันมันมันคือการโหวตอันเนี้ยคำเนี้ย
ควอด
vote อ่า โอเค ต่อมา เมื่อกี้ ch ตอนนี้ครูจะให้คำว่า sh นะคะ จริงๆ sh กับ ch เนี่ย ขอใช้สีเดียวกัน เพราะว่าเสียงนะคะ เสียงมันเป็นเสียงออกเสียงคล้ายกันมาก sh มันคือเสียง นะ ปากมันจะ มันจะห่อห่ออ่ะลองสิเนี้ยเออมันจะเป็นเชอที่เป็นอย่างนี้นะ อย่างเงี้ย อ่า โอเคไหนลองสิอ่า นะคะ มันก็จะเป็นเชอเชออย่างเงี้ย แล้วก็อีเพอ chip
เชออีเพอชิป
อ่าเชออเพอ shop
เชออเพอชอบ
เชออะเทอ shut
เชออะเทอชัด
อ่า the ish dish
เดออีเชอดิช
อ่า อันนี้ sh อยู่ท้ายเสียงนะคะ w ish wish
วอีเชวิช
อ่า สเปอร์เรแอช splash เปอร์
สเปเลอร์แอ
เช
สแป
splash อ่า splash นะคะ เช อีเพอ chip
เชอีเพอชีพ
เชออเพอ shop
เชออเพอชอบ
เชอะเธอ shut
เชออาเธอชัด
the ish dish
เดออีเชดิช
w ish wish
วอีเชวิช
สเปอร์แอช splash
สเปอร์เรอแอสสแปช
อ่าโอเคอ่ะอ่านเองค่ะตรงนี้
ชีพ
อืม
ชอบชัดดิบ
Dish dish
วิช
อ่า
ปิช
แอะเสียงเสียงแอะเสียงแอะเอคือเสียงแอะ
สเปช
อ้าวโอเคนะคะโอ้โหดีมากแล้วสังเกตดีๆนะเนี่ยถ้า ch chip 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 มันจะปากมันจะไม่ห่อ chip แต่ถ้า shop อ่ะเอาสองสองเสียงนี้ลองออกมา chip
ชอบ
อ่ะอันนี้ก่อน
เอช
chip
ชี
shop shop
ชอบ
เออนะ ship นะ ship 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 นะคะกับ
ชีพ
shop เนี่ยสิปากเนี่ยมันเป็นเชอเหมือนกันแต่การห่อปากไม่เหมือนกันอ่ะโอเคต่อมานะคะข้างล่างนะคะบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นเสียง th นะคะเป็น th ที่เมื่อก่อนครูก็ครูก็ออกยากนะครูเป็นคนที่ออกเสียง th ยากมากนะคะสำหรับครูก็แบบเออเคยมันออกแล้วมันออกไม่ได้มันไม่ค่อยถนัดมันเป็นเสียงเตอนะคะ T กับ H นะคะมันเป็นเสียงเจอนะเตอเตออ่ะ T H T H เท่ากับเสียงเตอเตอเตอนะคะเออเตอเออเออเนี่ยมันมีเตอร์แล้วมีเธออยู่ด้วยนะเตอเตอเออโอเคประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เตออะเมอซัมเตออะเมอซัมเราออกเตอร์ก่อนอะเตอเตอให้ชินกันเตอ
เตอ
อ่าเตอ
เตอ
อีกรอบเตอ
เตอ
อ่าเตออะเมอซัม
เตออาเมอตรัม
ใส่เบอร์เข้าไปทีซัม
Drum.
Thumb thumb
Thumb.
นิ้วโป้งเนี่ย thumb นะคะ นิ้วโป้ง thumb ต่อมาเสียง the นะคะ เสียง the แล้วก็ is this
This.
อ่า the at the that
The A T
that
That.
the a m them
The A M M.
อ่า the r there the
The
r e a e r e มันออกเสียง r e r l นะคะ
L.
E R E L there the r there
The L that.
อ่า the a n then
The N N den.
อ่าโอเค thumb
Drum.
the a m thumb
The A M dum.
ใส่เบอร์เข้าไป thumb
Dum.
The is this
The is the this.
S S เสียงเสริม the is this
This.
The at that
The at that.
The a m them
The M them.
อ่า the ad there
The a that.
อ่า the a n then
The A N den.
อ่าโอเคนะคะ อ่ะ มาทบ